ที่จังหวัดลำพูนบ้างนะครับสหกรณ์ลำไยสีทองลำพูนครับมีเตาอบมากถึง 400 เตา รองรับผลผลิตลำไยมากถึง 1,200 ตันส่งขายทั้งในและต่างประเทศครับ นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีการติดตามการดำเนินงานสหกรณ์ลำไยสีทองลำพูนจำกัดบ้านสันป่าเหียงหมู่ที่ 7 ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนที่เปิดดำเนินการมาแล้วกว่า 14 ปีขณะนี้มีเตาอบจำนวน 400 เตารองรับผลผลิตลำไยได้ 1,200 ตันโดยพบปัญหาการกำหนดราคาผูกขาดจากนายทุนโดยสหกรณ์ขอให้ช่วยเหลือชดเชยดอกเบี้ยจากธกส.ให้เหลือร้อยละ 4 บาทต่อปีจัดหาช่องทางในการจำหน่ายสินค้านะครับพร้อมสนับสนุนประชาสัมพันธ์ผลผลิตตามช่องทางต่างๆและขอให้คิดค้นนวัตกรรมด้านการแปรรูปการถนอมเนื้อลำไยผลิตภัณฑ์ลำไยการเก็บรักษาลำไยให้ได้ยาวนานนะครับ รองนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวนะครับว่ากระทรวงเกษตร และสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ได้มีมาตรการเข้ามาช่วยเหลือชาวสวนลำไยซึ่งในปีนี้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ 20โดยจะเข้ามาดูแลเร่งรัดการออกเอกสารรับรองคุณภาพของสวนหรือว่าที่เรียกกันว่า GAP และมีใบรับรองสุขอนามัยที่ช่วยบริหารจัดการการจำหน่ายในประเทศสำหรับผู้รวบรวมลำไยกิโลกรัมละ 3 บาทวงเงิน 199 ล้านบาทและสำหรับผู้ที่รวบรวมและส่งออกไปยังต่างประเทศ ด้วยตัวเองนะครับจะช่วยเหลือกิโลกรัมละ 5 บาทภายใต้วงเงิน 51 ล้านบาทและดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับผู้รวบรวมผลไม้หรือว่าลำไยผู้แปรรูปและส่งออกสามารถใช้วงเงินกู้ที่กระทรวงพาณิชย์จะเข้าไปช่วยสนับสนุนดอกเบี้ยให้อีกร้อยละ 3 ภายในวงเงิน 45 ล้านบาทซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือชาวสวนผลไม้ทุกชนิดต่อไปอีกด้วยครับ